ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมมิตรรักสหายแฟนเพลงทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Stumble Guys กันนะครับ ก็พอดีว่าผมเห็นใน TikTok เห็นก็สุ่มตัวก็เลยแบบ เออมันน่ารักดีก็เลยอยากจะมาลองเล่นดูสักหน่อยนะครับ ว่ามันจะสนุกไหม ได้ลองเล่นไปแล้วล่ะตาหนึ่งเฮ้ยดูชื่อ คุณเทพซ่าศูนย์ศูนย์หนึ่ง <laughs> คือตอนแรกจะตั้งว่าขี้ติดรูตูด แต่ตั้งไม่ได้ครับมีคนตั้งแล้ว จะตั้งว่าขี้ติดตูดก็ไม่ได้ก็มีคนตั้งแล้ว เออเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ไม่ได้มีคนตั้งแล้ว จะบอกว่ามีแต่คนตั้งหมดแล้วก็เลยได้กลายเป็นคุณเทพซ่าศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็นี่เป็น skin ที่เราเพิ่งสุ่มได้มาเมื่อกี้หยกๆเลยนะครับ เอ่อก็ไปลองเล่นกันเลยดีกว่า เกมนี้เท่าที่ดูมาจะมีสองโหมดนะครับ เป็น Deathmatch กับ เอ่อคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับ อาจจะเป็นแบบ เอ่อ หรือมันเป็นอันที่เราเล่นวะ แต่ที่เราเล่นก็คือ Deathmatch งั้นเราจะลองอันนี้ก่อนเลยแล้วกันไปลุย มันเป็นแบบมินิเกมนะครับ ชนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ใครอยู่ถึงคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะที่แท้จริง อืม แล้วเราก็จะสามารถอวดเพื่อนได้ว่าอ๋อ เรานี่แหละคือผู้ชนะที่แท้จริง ห้ามตก แสดงว่าอาจจะเป็นประมาณว่าแพจะหายไปเรื่อยๆแล้ว เอ๊ะ ไม่ใช่นี่หว่า อ๋อ ระเบิด แล้วแพก็จะหายไปด้วย นี่ยืนอยู่ตรงนี้แบบหล่อๆอ๋อ
Yeah, boy.
แกยิงฉันไม่โดนหรอก แม่ <coughs> ระเบิดก็ไม่โดนเราเลยนะครับ แม้แต่ลูกเดียวตอนนี้ โอ้ สามสิบคนตอนนี้เหลือเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ดละ หายไปสี่ละ เฮ้ยทำเฮ้ย มันไม่ได้หายไปสี่นี่ อ๋อ ตกรอบไปยี่สิบเจ็ดคนแล้ว เหลือแค่สี่คน โอ้ เรานี่มันเก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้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 ยระเบิดเยอะเลย ตอนนี้เหลือผู้เล่นเพียงสามคนสุดท้ายในแมปแล้วนะครับ ไอ้ตกชิบหายโง่เอง เฮ้ยโง่เฮ้ยไม่น่าเลยอ่ะ Deathmatch เท่าที่ลองเล่นนะครับ เมื่อกี้เป็นประมาณเหมือนเอ่อคัดคนออกเรื่อยๆจนเหลือคนสุดท้าย แล้วก็จะเล่นหลาย map มากเลยนะ อ่า map แรกเป็น Block Dash อ๋อ ให้หลบ จะหลบได้ไหมวะเนี่ย จุ๊บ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 แน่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 อืด ระดับเราแล้ว อืมรอดอย่างสวยงาม เฮ้ย นายอย่าดันฉันสิ นี่ ตอนนี้มีคนตกรอบเพียงแค่หกคนเท่านั้น ปึ๊บ โอ้ยตกรอบสิบคนแล้ว โอ้ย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  ตกรอบสิบเอ็ดคนแล้ว อ่า พอมีคนตกรอบครบกำหนดเขาก็จะทำการเปลี่ยนด่านให้นะครับ อ่า แล้วก็ตอนนี้อยู่เหลือรอด เราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่า Laser Taser คืออะไรอะ ให้เราหลบเลเซอร์เหรอ อันเด้ คือโอ้โห ง่ายแบบนี้ แหม่ จี จี easy เลยอะ <laughs> มีคนพิมพ์ด้วย
Easy!
อุ้ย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  กระโดดหลบแบบ The Matrix อ๋อห้ามโดนเลย ถ้าสมมติเมื่อกี้เราโดนเราตายเลย โอ้โห ดีนะ กระโดดหลบแบบ The Matrix <laughs> อ่าตอนนี้เหลือแปดคนสุดท้ายนะครับ มาดูซิว่าเราจะไปถึง อันดับหนึ่งไหม Laser Dash เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ไป ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อคราวนี้ก็จะมีเลเซอร์มาด้วย โอ้โห งานหยาบเลยเอ้ย มีคนตกรอบไปแล้วหนึ่งคน เฮ้ย
<laughs> Yeah, boy.
ไอ้โดนเลเซอร์ <laughs> เรียบร้อยตกรอบ ไม่นะ ดูสิ ใครจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย อ่า ก็ Stumble Guy หมายเลขเจ็ดเจ็ดสองสองเป็นผู้ชนะไปในแมตช์นี้นะครับ นั่นคือนักท่องเที่ยวที่จะถือกล้องไปถ่ายทุกๆที่ ก็เห็นก็บอกว่าเกมนี้จะมีอาการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนพอเข้าแมปเนี่ย คนสามสิบสองคนพอเหมือนเราชนะไปแล้วใช่ป่ะครับ แล้วก็เปลี่ยนแมปปุ๊บก็จะมีการอาการค้างอาการกระตุกหรืออะไรพวกนี้ก็เมื่อกี้ผมก็เจอเหมือนกัน แต่ก็ขออย่าให้ตอนที่อัดคลิปมันค้างก็พอแล้วครับ แล้วก็เขาบอกว่าตอนรอรอบถัดไปจะนานมาก ก็ไม่รู้ว่านานจริงแบบที่เขาพูดหรือเปล่านะ จุ๊บจุ๊บอ่า ล็อก dance dash ปุ๊บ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  โอ้โห ง่ายๆครับน้อง นี่โอ้โหหลบ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจ้ะ
Easy!
น่ามีคนพิมพ์มาด้วย จี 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 นี่ จี จี กันเป็นแถวเลยครับ ว้าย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 เกือบเกือบ จุ๊บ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 อืม ตอนนี้มีคนตกรอบไปแค่หกคนเท่านั้นเองครับ อึ๊บอ้ายอ้ายอ้ายจิบหาย เฮ้ย ไม่น่าเลยอ่ะ เราตกรอบอีกแล้ว จะได้ที่หนึ่งกับเขาไว้เดี๋ยว แมปเดิมอีกแล้วครับท่านผู้ชม คราวนี้เราห้ามแพ้ นี่ เออ อยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่นี่ คนมันเยอะไปหมดนะฮะ อุ้ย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 โอ้ ถ้าข้ามไม่ผ่านก็คือจะล้มอ๋อ ต้องระวังเรื่องล้มด้วยนั่นไง งามแล้วไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบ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  เฮ้ย ทำไมตอนแรกมาเล่นง่ายจังเลย <laughs> โอเค
Nice.
ตอนนี้เราเหลือในสิบหกคนแล้ว หลบเลเซอร์อีกแล้ว นายไม่เอาด่านอื่นไหมฉันมั่งล่ะ ปุ๊บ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  กระโดดหลบแบบเท่ๆ ชึบโอเค เรารอดมาได้ อุ้ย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  ชึบ ชึบ ตอนนี้มีคนตกรอบหกคนแล้วครับเหลืออีกสองคนเท่านั้น อ่าโอเค ตอนนี้เราเข้ารอบ final แล้ว มา เราต้องชนะโชว์ท่านผู้ชมให้ได้ โอ้โหอีกแล้วครับท่านผู้ชมด่านเดิมเลย เหมือนมันจะให้เราแก้มือได้ฉันจะแก้มือโชว์นายให้ดู อืม ครั้งนี้เราจะตั้งใจเล่นแบบสุดๆเลย เอาละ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 เลเซอร์มาแล้ว อึ๊บ อึ๊บโอเครอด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  ตอนนี้มีผู้ตกรอบหนึ่งคนแล้วครับ เราจะไม่ใช่คนตกรอบ อึ๊บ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 วาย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 เลเซอร์ไอตกรอบอีกแล้ว เฮ้ยไม่นะ เรามาดูกันว่าใครจะเป็น คนชนะ ครับตอนนี้เหลือแค่สองคนสุดท้ายโอ้โห เหมือนว่าจะได้ผู้ชนะแล้ว เรียบร้อยเอ้ยยัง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  เอาวะเอาวะ เฮ้ย ไม่ยอมแพ้นะหรอกกระโดดหลบกันอย่าง The Matrix เลยครับตอนนี้โอ้โหโอ้โหด่านมันยากมากเลยนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเหมือนจะได้ผู้ชนะแล้วครับอืมอืม เรียบร้อยแล้วเขาก็ได้ผู้ชนะกันเป็นที่เรียบร้อยแต่เราไม่ชนะนะสิ ฉันขอโทษนายนะที่พานายคว้าแชมป์ไม่ได้เนี่ยโอ้ไม่เป็นไรเหอะ เสียใจอะ โอเคครับวันนี้เราก็มาลองเล่นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับมีโฆษณามาคั่นจังหวะด้วยชิบหาย อึ๊บอ่าปิดไป ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบเกม Stumble Guys หรือถ้าอยากโหลดเล่นก็สามารถไปโหลดในใน Play Store และ App Store ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่นเกมแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ